WOO Expert by Padvee เรียนสร้างเว็บขายของออนไลน์ด้วย WordPress บวก WooCommerce บทที่ หก ตอนที่ สาม คิดค่าจัดส่งคงที่ตามผู้ให้บริการนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ จาก แปด รูปแบบเราจะมาพูดวิธีการจัดส่งวิธีที่ สอง ก็คือคิดค่าจัดส่งตามผู้ให้บริการนะครับ คราวนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็คืออย่างเช่นผู้ให้บริการจัดส่งในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายเจ้าใช่ไหมครับ EMS Kerry อะไรนะ Line Man อะไรแบบนี้นะครับผม นะครับ สมมุติเราได้โจทย์นะครับ โจทย์แรกทุกจังหวัดอ่าเราจะเหมาจ่ายไปเลย คือแน่นอนบางทีเนี่ยระบบที่เขาทำให้เนี่ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการคำแนะนำผมครับ ให้ปรับความต้องการของคุณให้เหมาะกับระบบ WooCommerce ตัวฟรีที่เขามีให้ แบบนี้มันจะง่ายกว่า ก็คือเราอาจจะยอมขาดทุนนิดหน่อยเรื่องของค่าจัดส่ง เก็ตนะครับ เพราะว่าถ้าให้จัดส่งตามไอเดียทุกอย่างที่คุณอยากได้เนี่ยบางทีระบบมันเซตค่าไม่ได้ หรือว่ามันเซตได้ก็จริง แต่เราเซตค่าไม่เป็นมันก็เสียเวลา โอเคนะครับ คราวนี้เรามีโจทย์นะครับ สองแบบ แบบแรกก็คือ โซนเดียวเลย ทุกจังหวัด EMS จัดส่ง ห้าสิบ Kerry หกสิบ กับอีกแบบหนึ่งเราจะแบ่งโซนนะครับ การแบ่งโซนพูดไปแล้วในบทเรียนที่ผ่านมาเป็นกรุงเทพและปริมณฑลจะมี สาม แบบ EMS Kerry ส่งด่วนด้วย Line Man สองร้อย กับต่างจังหวัด EMS Kerry อ่าคุณเก็ตนะครับอ่ะผมขอแก้หน่อย อันนี้เป็น หกสิบ อันนี้เป็น เจ็ดสิบ นะครับ สมมุติเราได้โจทย์แบบนี้เราจะมาลองตั้งค่ากัน เอาแบบแรกก่อน ทุกจังหวัด EMS ห้าสิบ Kerry หกสิบ ทำยังไงนะครับ ก็กลับไปเว็บฝึกซ้อมครับ WooCommerce Setting นะครับ แล้วก็ Shipping นะครับ คราวนี้ถ้าใครอยากจะลองฝึกนะครับ อันเก่าเนี่ย zone name อันเก่า เราลบทิ้งไปเลย ไม่เอาครับอืมนี่ลบทิ้งไปเลย นะครับ คราวนี้เราก็มาครับ สร้าง shipping zone ใหม่ แล้วก็ add นะครับ add shipping zone นะครับ ผมอันนี้ขอเป็นอ่าทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยนะครับ งั้นแล้วก็ถ้าถ้าเลือกทุกจังหวัดนะครับ ให้พิมพ์ไปเลยครับ Thailand นี่ ถ้าพิมพ์ชื่อประเทศแปลว่าทุกจังหวัดในประเทศนั้น ถ้าพิมพ์เป็นชื่อชื่อทวีปแปลว่าทุกประเทศในทวีปนั้น อย่างเช่น สมมุติผมขอเอเชีย เนี่ย เนี่ยก็คือถ้าสินค้าคุณมันสามารถ fix ค่าจัดส่งได้เนี่ย ถ้าคุณเลือกเอเชียก็คือทุกประเทศเลยในทวีปเอเชีย เราจะจัดส่งด้วยวิธีการแบบนี้ราคานี้เคลียร์นะครับ อ่ะ งั้นเราขอทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยเราก็เลือกประเทศไทยนี่ไทยแลนด์นะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาตั้งครับ shipping method ก็คือตั้งค่าผู้ให้บริการจัดส่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ add ไปเลยครับ shipping method นะครับ เลือก flat rate นะครับนี่ อันแรกนะครับ เราก็ตั้งตามโจทย์เลยอะไรเอ่ย EMS อ่า EMS นะครับ tax นะครับ ให้เป็น none ไปนะครับ เดี๋ยวมันคำนวณยากอีกนะครับ เราก็ EMS ห้าสิบ Kerry หกสิบ นะครับ ผมขอ EMS ห้าสิบ บาทนะครับ แบบเหมาจ่ายไปเลยง่ายๆนะครับ เรียบร้อย EMS เรียบร้อย คราวนี้เพิ่มครับ add shipping method อ่านะครับ แล้วก็เลือก flat rate นะครับ รอบนี้นะครับ เราจะมาตั้งนะครับเป็น Kerry นะครับ K E R R Y นะครับ tax เป็น none นะครับ เราขอเป็น หกสิบ บาทนี่ save เห็นไหมตามโจทย์ อ่าโอเค คราวนี้ได้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปทดสอบที่เว็บจริงกันนะครับ สมมติผมออกไปหน้าบ้านครับ เดี๋ยวผมไปช้อปปิ้งใหม่นะครับ ผมปิดนี่นะครับ ผมก็ไปสินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็ซื้อเสื้อตัวเดิมอ่าหยิบใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็สั่งซื้ออ่าเห็นไหมนี่มันจะมี choice เลยนี่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเห็นไหมครับ Kerry ก็มันจะบวกเห็นไหมสามร้อยห้าสิบ บวก หกสิบ เป็น สี่ร้อยสิบ บาทให้ automatic เลยเห็นไหมก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกจังหวัดอะไรเนี่ยระบบคำนวณมันจะแสดงผลทันที แล้วก็ให้ user ลูกค้าเป็นคนเลือกว่าลูกค้าอยากได้ผู้ให้บริการเจ้าไหน EMS Kerry คุณอาจจะตั้งราคาเท่ากันก็ได้ แล้วแต่แผนการที่คุณจะวางแผนทำการตลาด โอเคนะครับผมอ่ะงั้นโจทย์นี้ผ่านไปเราจะมาฝึกเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อทบทวนอ่ะเราจะแบ่งเป็น สอง โซนนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราจะขอให้มี สาม แบบต่างจังหวัดขอมี สอง แบบ คราวนี้ทำยังไงนะครับ เราก็กลับไปที่เว็บฝึกซ้อมครับ คลิก Shipping Zone ใหม่ครับ ลบทิ้งเลยครับ เริ่มใหม่ครับอ่าอ่าหรือถ้าไม่อยากลบนะครับ เรา edit อันเก่าก็ได้อ่ะนะครับ อันเก่าก็สามารถ edit ได้เออนี่คราวนี้อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลแทนในกรุงเทพนะครับ และอ่าปริอ่ามณฑลอ่าแล้วก็เลือกจังหวัดครับ เพราะว่ากรุงเทพและปริมณฑลจังหวัดไม่เยอะจังหวัดไม่เยอะมาก เรายังสามารถนะครับเลือกทีละจังหวัดได้อ่ากรุงเทพนะครับแบงคอกสมุทรปราการนะครับอ่า เอส เอ สมุทรสาครนะครับนนทบุรีนะครับ แล้วก็ปทุมธานีอ่าปทุมธานีปทุมทีอ่าไม่ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนนะปทุม P A T อ่าเจอแล้วนะครับ แล้วก็อ่านครปฐมด้วยเล็กน้อยอ่ะนะ K นะครับ เลยเรียบร้อยเห็นไหม ได้โซนแล้วกรุงเทพและปริมณฑล อ่า <coughs> EMS Kerry เราตั้งไว้แล้วนะครับ ในรอบแรกเราบวกเพิ่มครับ ส่งด่วน LINE MAN อ่าเผื่อลูกค้าคนไหนอยากได้สินค้าด่วนๆ คือถ้าลูกค้ากล้าเลือก สองร้อย บาท แล้วก็จัดส่งให้ get นะครับ เพราะว่าบางสินค้าเนี่ยมันอยากได้เดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าจ่ายเงินเสร็จ แล้วคุณก็โทรหา LINE MAN ให้ไปส่งบ้านลูกค้าแค่นั้นเอง โอเคนะ เราก็ add shipping method ครับ flat rate นะครับ ถ้าคุณคิดว่า สองร้อย บาทมันถูกไปคุณก็เพิ่มเลยอ่ะ นะครับนี่นะครับ tax เป็น none อ่ะผมขอ สามร้อย เลยเอออ่ะ ถ้าลูกค้ากล้าเลือก choice นี้เราก็ส่งให้เคลียร์นะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาตั้งอะไรเอ่ยอีกโซนหนึ่งเพราะว่าเราจะแบ่งเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดให้คุณคลิกครับ add shipping zone นะครับอันนี้เราก็ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด รอบนี้เราไม่ต้องไล่ให้ครบ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ให้เราเลือก Thailand ไปเลยนี่ก็แปลว่าเหมารวมทุกจังหวัดยกเว้นที่ปรากฏที่กรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับ เราก็ add shipping ครับ flat rate เหมือนเดิมครับอ่าเริ่มคล่องนะ เริ่มง่ายแล้วอ่าแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ EMS อ่า EMS นะครับ tax เป็น none นะครับ รอบนี้เราขอ หกสิบ นะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มครับอ่า flat rate นะครับนี่ add shipping method อ่ารอบนี้นะครับเป็น Kerry K E R R Y tax เป็น none ครับอ่า ขอเป็น เจ็ดสิบ เรียบร้อย save ครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้าเราไปกด shipping zone เห็นไหมครับ มันก็จะมีเห็นไหมสองโซน เห็นไหมครับ กรุงเทพและปริมณฑลเราสร้าง choice ไว้ สาม แบบ EMS Kerry แล้วก็ส่งด่วน LINE MAN แล้วก็ต่างจังหวัดเราสร้าง choice เป็น EMS กับ Kerry คราวนี้เราก็ไปทดสอบครับที่หน้าเว็บจริงอาจจะ refresh ก็ได้ครับ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่เพราะว่าผมเลือกเป็นชลบุรีมันเลยมีสอง choice เห็นไหมครับผมขอเปลี่ยนจังหวัดนะครับเลือกเป็นอะไรดีกรุงเทพ นี่มีสาม choice แล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าต้องการเลือกผู้จัดส่งแบบไหนนะครับเนี่ยตรงคำว่าส่งด่วน LINE MAN เราจะเขียนส่งด่วนภายในหนึ่งวันก็ได้แบบนี้ก็ได้ประยุกต์คำได้นั่นเองโอเคนะครับถ้าลูกค้านะครับเลือกเป็นต่างจังหวัดมันก็เข้าเงื่อนไข EMS กับ Kerry นี่มันก็เลือกได้ระบบมันก็จะบวกลบคูณหารให้เราอัตโนมัตินั่นเองโอเคนะอืม นะครับสำหรับบทเรียนนะครับคิดค่าจัดส่งตามผู้ให้บริการนะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้พวกเราลองเอาไปปรับใช้กับสินค้าที่คุณขายดูนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการจัดส่งวิธีอื่นในบทเรียนถัดไปวันนี้สวัสดีครับ